สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามมารับชมอยู่ ทางช่อง YouTube นะครับ ข่าว ไทบ้าน นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงกะ เลาะนะครับ เลาะตัวเลขนะครับพ่อเฮงขอ โชคลาภกับปู่แล้วก็เลยเลาะเบิ่งนะครับ หาเบิ่งหน่อไม้ ว่าแต่แกงสวยนะครับ มาขอเลขนำปู่ ขอโชคลาภนำปู่เบิ่งหน่อไม้นำว่าแต่แกงสวยสิมีบ่ อ่าอยู่หันมีหนอหนึ่ง นะครับ เนี่ยมีหนอหนึ่ง เบิ่งไว้ครับ เอาโชคลาภจากปู่เราต้องค่อยสิ มาเก็บไปแกง พอเฮงปลูก ไผ่เลี้ยงน้องไว้นะครับรอบ รอบทีนะครับ รอบทีไว้แต่แกง แล้วก็เป็น แนวกันดินนะครับ เป็นแนวกันดิน บ่ให้ดินพัง ต้น มะกรูดนะครับ ต้นขี้เหล็ก มีแต่ของกินครับมีแต่ของกิน หน้าแล้งก็แกงขี้เหล็กหน้าฝนก็แกงได้ยอดกำลังงาม หาเบิ่งหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวพอเฮงสิพาไปเบิ่งเลขปู่นะครับ งวดนี้ ท่านได้ซอกเบิ่งคักมันหกนะครับมันหกก็ต้องเบิ่งคักๆต้องมาซอกเบิ่งคักๆจังสิได้ ปกติก็ เก็บแต่ละเทื่อนี่ก็ได้เป็นกระสอบแล้วครับ สี่ห้าต้นอยู่นี่ เก็บแต่ละเทื่อก็ได้เป็นกระสอบ มื้อนี้บ่ได้ เอากระสอบมาบ่ได้ตั้งใจมาเก็บนะครับเลาะเบิ่งไว้ก่อน เบิ่งโชคลาภกับปู่แล้วจังสิมาเอาโอ้ยคือเอาคักแท้มานี่ นะครับ สำหรับตัวเลขของปู่นะครับตัวเลขโชคลาภของปู่ในงวดนี้ พ่อเฮงขอไว้แล้วนะครับ ตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ หนึ่งหนึ่งสองนะครับหนึ่งหนึ่งสอง พอเฮงจุดขอไว้แล้วจะค่อยมาถ่ายให้พี่น้องเห็นให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ วันนี้ได้หนึ่งหนึ่งสอง งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเนาะหรือหนึ่งสองหนึ่งสลับกัน แต่กับว่าเนี่ยอาจจะเป็นสองสองก็ได้นะครับหนึ่งสองตัวนะครับ หนึ่งสองตัวรวมกันเป็นสองอาจจะเป็นสองสองก็ได้ ไผสิไปฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ เป็นไปได้หมดนะครับ ฝนก็จังสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นฟ้ายังแจ้งอยู่ เป็นฟ้ายังแจ้งแต่ว่าเป็นขี้ฟ้าเป็นก้อนดำๆนะครับ อืมก็บ่แน่ บ่ายๆมาอาจจะตกอีกนะครับ ตกทุกมื้อทุกมื้อ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ลองหาซื้อไว้นะครับ จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับ สองหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งสองหนึ่งก็ได้ เป็นเลขหาบก็ได้เป็นเลขเบิ้ลก็ได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องเอ้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ตัวเลขที่เห็นนี่ก็ ปู่เพิ่นก็คงสิให้เป็นตัวเลขโชคลาภในงวด วันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละ พี่น้องเบิ่งแล้วก็พิเคราะห์ให้ดีพิจารณาให้ ดีนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้บ่เชื่อก็ เฮาก็ผ่านนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลข นำโชคเป็นตัวเลขโชคลาภ ให้ลูกหลาน เบิดสุผู้สุคนผู้เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อปู่เด้อ มื้อนี้มื้อสันวันดีแล้ววันพระใหญ่นะครับ ขอพรจากปู่เพิ่น ปู่เพิ่นประทานพรให้ บ่ใครจะมีเลขเบิ้ลนะครับบ่แฮงมาขอกูเทื่อก็สิบ่ใครมีเลขเบิ้ล สิมีงวดนี้เป็นเลขเบิ้ล เบิ้ลก็เบิ้ลต่ำนะครับ เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดเนาะ คันเฮาบ่มักเฮาก็ บ่ลงทุนนะครับเบิ่งไว้ เก็บเบิ่งไว้เก็บเป็นไว้ไว้เป็นสถิตินำ อืม สถิติก็จะเป็น ตัวฟ้องให้เราว่า ปู่เพิ่นให้มาจากงวดเข้ามาจากงวดนะครับ เพราะว่าเราก็บ่ฮู้ว่า มันจะออกตัวใดมาตัวใด เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ใช้ วิจารณญาณเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าปู่เพิ่นก็บ่ ปาบ่ปล่อยดอกปู่เพิ่นให้อยู่ตลอด เพิ่นบ่ให้งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้งวดนี้ละนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยปู่ให้ ศูนย์หกสี่ หกสี่ศูนย์ ออกเขาตัดเป็นหกสี่หกศูนย์ก็ไปออกหกสามกับหกห้า ข้ามไป เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หนึ่งหนึ่งสองหรือสองหนึ่งหนึ่ง หรือสองหนึ่งเอ้ยหรือหนึ่งสองหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันสองโตนะครับ เป็นเลขหาบได้ เอา พิจารณาเบิ่งผู้มัก แนวทางโชคลาภนะครับ มักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเบิ่ง อาเทียโชคดีกันสามโตเลยก็เป็นได้นะครับ อ้าวขอให้พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีกับตัวเลขของปู่เด้อ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ตัวเลขโชคลาภที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็น ตัวเลขโชคลาภให้กับลูกกับหลาน ในงวดวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุให้ลูกหลานมีโชคดีเด้อสาธุ